ซากุระระเบิดหมัดสุดท้ายใส่หุ่นคาเซคังเงะรุ่นที่สามจนแตกกระจายเป็นเศษเหล็กทรายเหล็กเริ่มละลายเธอหอบหายใจแรงก่อนจะรีบตรงไปยกก้อนหินขนาดใหญ่ที่ทับแขนของย่าโจออกมาด้วยพลังเสริมจักระซาโซริมองภาพตรงหน้าอย่างประหลาดใจทำไมถึงยังขยับได้ทั้งที่โดนพิษของฉันไปแล้วเขาเริ่มนึกถึงครั้งที่ปล่อยคันคุโร่ให้ตายด้วยพิษและสงสัยว่ามีใครในสึนะสามารถวิเคราะห์พิษของฉันแล้วสร้างยาแก้ได้งั้นหรือต่อให้เป็นย่าโจก็ทำไม่ได้แน่แต่เมื่อเห็นซากุระกำลังรักษาแผลให้ย่าโจเขาก็พลันนึกขึ้นได้เด็กนั่นมาจากโคโนฮะหมู่บ้านของซึนาเดะนินจาแพทย์ที่เก่งที่สุดในโลกเขาเข้าใจทันทีว่าซากุระปรุงยาแก้พิษเองและไม่อยากเสียหุ่นเชิดไปมากกว่านี้อีกซาโซริจึงถอดเสื้อคลุมแสงอุตสาออกเผยร่างกายที่แท้จริงร่างของเขาที่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแต่เป็นหุ่นเชิดมนุษย์สมบูรณ์แบบที่ตัวเองสร้างขึ้นเพื่อความเป็นอมตะ แขนทั้งสองแปลงเป็นเครื่องยิงมีใบมีดพิษเข็มระเบิดและอาวุธนับไม่ถ้วนติดตั้งอยู่เต็มร่างดูให้ดีเถิดนี่คือศิลปะแห่งความนิรันดร์ของฉันซาโซริแห่งสายแดงซาโซริพุ่งเข้าจู่โจมซากุระและย่าโจด้วยความเร็วและแรงที่ต่างจากเดิมโดยสิ้นเชิงการต่อสู้ระหว่างหุ่นเชิดมนุษย์กับศิษย์แห่งตำนานซึนาเดะเริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริง ขณะเดียวกันด้านนอกนารูโตะยังคงวิ่งตามเดอิดาระด้วยความโกรธเต็มเปี่ยมเดอิดาระสบถในใจเฮ้ยซาโซริต้องด่าฉันแน่ที่ปล่อยให้เรื่องยืดยาวแบบนี้เพื่อกำจัดคาคาชิเขาปั้นฝูงจิ้งหรีดดินระเบิดจากดินเหนียวแล้วปล่อยโจมตี แรงระเบิดแยกคาคาชิออกจากนารูโตะแต่ร่างที่โดนกลับเป็นร่างเงาของคาคาชิที่ใช้หลอกศัตรู เดอิดาระคิดว่าคาคาชิตายแล้วจึงหยุดบินและเตรียมสู้กับนารูโตะโดยตรงทว่าคาคาชิตัวจริงก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งอย่างเยือกเย็นคิดว่าเดสมอเร่ไปแล้วเนี่ยเดอิดาระกัดฟันก่อนจะเร่งบินหนีอีกครั้ง นารูโตะกำลังจะวิ่งตามแต่คาคาชิจับไหล่ห้ามเขากล่าวอย่างนิ่งๆนายถนัดการต่อสู้ระยะประชิดส่วนมันใช้การโจมตีระยะไกลมันสามารถลอบเข้าสึนะและจัดการคาเซคังเงะได้คนเดียวนายคิดว่าแค่ความเร็วจะเอามันอยู่หรอคาคาชิอธิบายว่าถ้านารูโตะอยากชนะเขาต้องมีผู้เชี่ยวชาญระยะไกลนินจุสึระยะไกลหรือสมองแบบชิกามารุจากนั้นเขาก็พูดยิ้มบางๆว่าโชคดีนะที่ฉันมีทั้งสามอย่างคาคาชิจึงวางแผนการใหม่ให้เขาและนารูโตะล่าตัวเดอิดาระร่วมกันเดอิดาระที่ยังบินหนีอยู่เหลียวกลับไปเห็นคาคาชิกำลังเปิดและปิดเนตรวงแหวนของตนเตรียมใช้พลังลึกลับบางอย่าง